คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยโอนภาควิชาสหกรณ์จากคณะวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาควิชาเศรษฐศาสตร์ จากคณะวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมเข้าด้วยกัน และจัดตั้งเป็นคณะวิชาวิทยาการจัดการ สังกัดวิทยาลัยครูกาญจนบุรี ทำการเปิดสอนนักศึกษาระดับอนุปริญญา ศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ และการจัดการรุ่นแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากนั้นวิทยาลัยครูทั่วประเทศได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันราชภัฏเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และทำการเปิดสอนในระดับปริญญาตรี สี่ ปี และยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และคล่องตัวในการบริหารงาน ทำให้คณะวิทยาการจัดการได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อให้เหมาะสม ประกอบด้วย ระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาดสมัยใหม่ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจ หรือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ สาขาวิชาผู้ประกอบการและนวัตกรรมการจัดการท่องเที่ยว หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสื่อใหม่และมัลติมีเดีย หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต ทำให้หลักสูตรบัญชีบัณฑิตได้พัฒนาและดำเนินการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบัน และความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยี โดยมีวัตถุประสงค์ของหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง เป็นนักบัญชีที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการประกอบวิชาชีพบัญชี สอดคล้องกับความต้องการของภาครัฐ เอกชน ท้องถิ่น และสังคมอาเซียน สอง เป็นนักบัญชีที่มีจรรยาบรรณแห่งนักวิชาชีพบัญชี ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร สาม เป็นนักบัญชีที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจ และก้าวทันเทคโนโลยี และนำความรู้สู่การพัฒนาท้องถิ่นและสังคมอาเซียน สี่ เป็นนักบัญชีที่สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยทางบัญชี ไปเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ ตลอดจนพัฒนาท้องถิ่นและสังคมอาเซียน การพัฒนาของหลักสูตร หลักสูตรบัญชีบัณฑิต และความต้องการของผู้ประกอบการ ทำให้หลักสูตรได้ทำการเปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ภายใต้ชื่อ บัญชีบัณฑิต ใช้ระยะเวลาในการสำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่า หก ภาคการศึกษาปกติ และไม่เกิน แปด ปีการศึกษา และหลักสูตรปริญญาโท ภายใต้ชื่อ บัญชีมหาบัณฑิต ใช้ระยะเวลาในการศึกษาหลักสูตร หนึ่ง ปีครึ่ง และไม่เกิน ห้า ปีการศึกษา จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต แบ่งออกเป็น สอง แผน คือ แผนกแบบสอง และแผนข หลักสูตรบัญชีบัณฑิตมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ และความสามารถในการดำเนินการสอนดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิริรัตน์เชงเสง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ขวัญนรีก้าปราบโจร ดอกเตอร์ทิตาภาปานบ้านเกร็ด ดอกเตอร์ทิติพรพระโพ อาจารย์สิริพรห้วยแก้ว อาจารย์บุษรินทร์แสงสว่าง อาจารย์สร้อยเพชรลิศนิ อาจารย์จิรัชยาศิลป์สัตยาวงศ์ การหลอมรวมกิจกรรมต่างๆเข้ามาเพื่อสร้างประสบการณ์ตรง และเพิ่มความรู้ความสามารถในการเรียนการสอนจากคณาจารย์และวิทยากร จากหลากหลายวิชาชีพทางด้านบัญชี ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งหลักสูตรได้ดำเนินการภายใต้กิจกรรม ออมวันละนิดเพื่ออนาคตวัยใส โดยร่วมมือกับธนาคารออมสิน จัดตั้งธนาคารภายในมหาวิทยาลัย เพื่อดำเนินการฝากถอนเงินในระบบธนาคารจริงนักศึกษาสามารถเข้าฝึกปฏิบัติภายใต้ชื่อ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการห้องธนาคารหลักสูตรบัญชี ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยด้วยโปรแกรมปฏิบัติการทางด้านบัญชี และงานวิจัย ทำให้นักศึกษามีความเข้าใจในการดำเนินการด้านบัญชี สอดคล้องกับความต้องการสภาพงานของโลกปัจจุบัน ห้องพิมพ์ดีดไฟฟ้า เพื่อสร้างความสามารถในการพิมพ์ดีดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอีกทั้งยังได้เพื่อความสามารถในการใช้เครื่องคำนวณเพื่องานบัญชี ห้องตรวจสอบภายใน เป็นกิจกรรมห้องปฏิบัติการตรวจบัญชี ที่สามารถสร้างประสบการณ์ตรงที่นักศึกษาจะได้รับ เพิ่มจากการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร การดูแลเอาใจใส่แก่ศิษย์ทำให้นักศึกษาที่เข้ามาศึกษาในหลักสูตรบัญชี มีคุณภาพ มีประสบการณ์จากการเรียนรู้ ทำให้เมื่อสำเร็จการศึกษาออกไป สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ นักบัญชีในองค์กรธุรกิจ นักวิชาการการเงินและบัญชีภาครัฐและเอกชน วิชาชีพอิสระ เช่น ผู้สอบบัญชีภาษีอากร ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ผู้ทำบัญชี ที่ปรึกษาภาครัฐและเอกชน บุคลากรทางการศึกษา ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจ และผู้ตรวจสอบภายใน หลักสูตรบัญชีบัณฑิต และหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต มีความพร้อมทั้งทางด้านหลักสูตรวิชาการ สื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยี เพื่อนำมาหล่อหลอมนักศึกษาให้สำเร็จการศึกษาเป็นนักบัญชีที่มากด้วยความรู้ ความสามารถ และความภาคภูมิใจ ออกไปรับใช้สังคม ตามปรัชญามหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง